ไต น้ำกันเทมาเนาะจ้ะปูน
จากมาที่ มากันมา มาสบายใจ
รอบข้าง เอา คุณน่ะ <laughs> มันน้ำพุเลยคุณน่ะ นี่เขามาเบิ่งเขา เนี่ยเราเสียไว้นี่ โอ้ยต้นสะเดา แย่มาปลูก ปาด ไป บักสีดายาย บ่ได้มาเบิ่งทางนี้กินว่าอัน เน่าเลย อันนี้บ่เน่าอันนี้กินได้แล้วสิเก็บไป บักทั่วแล้วอัน บักทั่วยายเก็บมามันเหี่ยมัน แล้วก็ดีดีเด้จ้ะ แล้วบ่ให้เมียยากดอก ง้อจังสี่ บักทั่วยานราคาบ่ <laughs> สู้สู้ น้องเป็นแรงใจให้พี่เสมอ ก็ไปเบิ่งหมองอัน พ่อเฒ่าเราเสียน บ้าน ได้ว่าสิเอาอัน เชื้อเห็ดมาใส่ สิให้อัน ยายได้ใส่ คือสิแรงโดนเนาะ ฟ้าก็ได้สูง แถวบักแตง ดินมันแดงมันก้อนใหญ่ ได้สิไปหาเอาอันดินดำดินมุนๆมาอันโปกหนาเนาะจ้ะ นี่คือร่องนี่ มันบ่ตรงเนาะจ้ะนี่ มันบ่ตรงสิ เราก็ดึงเข้ามา เสร็จแล้วจ้า นั่นเสร็จแล้วกันกับบ่หัว ยายซื้อสูบนี้มาเวลาพอบ้านบ่อยู่เนาะจ้ะ โอ้ยเดี๋ยวมีเสียงบ่ เวลาพอบ้านบ่อยู่ นี่ อันนี้ก็ต้นยางหน้าตัวนี้ ต้นนี่ก็ไปซื้อมา10 บาทพี่น้อง ตัวแบบ หน่วยจุกเขียว หน่วยเละๆที่ มันบ่คือ อีหยังก่อ อีก1,000มันหมานเด้อ ขอบ่หลายดอกจัก10 สอบ
ครับ นี่แหละ
<laughs> น่าน้อยๆแต่ว่าอยากได้หลายๆบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันเนาะจ้ะเนาะ
ใส่
ปลูกไว้ ทิมๆไว้ห้าได้กินไป บ่หน่วยบ่ใหญ่ดอก จังสินะจ๊ะ ได้เปิดแค่13ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย ไปน้ำ ผู้แท้เนาะจ้ะไปจนว่าฮอด หนองเฮียเขาเอิ้นว่าหนองเฮียเนาะจ้ะ ไปแล้ว สูบมาตองเฮียฝุ่นเป็นที่สาธารณะเนาะจ้ะ ประมาณ จากโล จาก ไปเบิ่งอันเอาหัวแห้งๆ ไล่สดสะสมเวลาจ้า ว่างอยู่ หวานหวานมาเปิดน้ำใส่แตงก่อนหมู่ที่ว่าปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้จะ13ลง
ยิ้มยิ้ม ไม่ต้องไป จุ่มน้ำ
ข้าวมะลิ105
นี่เหรอ
กินข้าวก้อนเดียวไปว่านข้าวซอยคักเนาะ เอาขอบใจหลายๆ
มาหา
ฮะ หมดแล้ว หมดแล้วกับผู้น้อง พ่อบ้านกันไป บักสีดายาย บ่ได้มาเบิ่งทางนี้จนว่าอัน เน่าเลย อันนี้บ่เน่าอันนี้กินได้แล้วสิเก็บไป แล้วเรียบร้อย ไปเห็นอัน หึงๆแหงๆยายก็เก็บมาไว้ หมดไปแล้ว
ยิ้มยิ้ม ไม่ต้องไป จุ่มน้ำ
ข้าวมะลิ105บ้านเขาซอยมาเร็วๆ นอนจ้า มาเป็นกำลังใจให้แม่นางสีดาเนี่ยจ้า ไปน้ำ ผู้แท้เนาะจ้ะไปจนว่าฮอด หนองเฮียเขาเอิ้นว่าหนองเฮียเนาะจ้ะค่ะเด้อสิให้กำลังใจ รักเด้ออาเด้อ ฮักกันห่วง เดี๋ยวสิไปเอาดินน้ำ มาปลูกบักแตง ขอบคุณเด้อ สู้ๆนะอีพ่อเอ้ยอย่างหน้า นี่ อย่างหน้าก็12ต้นนี่ จะได้ไปปิดก่อน อยากร้ายกับบ่ดีมันจืดมันแขะเนาะจ้ะเนาะ ตาย วานเข่าจ้ะวานเข่า โอ้สามีแห่งชาติจ้า หาปลูกบักแตงไปหาดินมาปลูกนาอีก ปลูกนาบักแตงเนาะจ้ะเนาะ บ่ทันได้แล้วดอกจ้า เสาละ วันนี้เฮาสิมาบ่ เห็นว่าเสียงดีนี่ก็ได้บ่ลองให้ฟัง คุณ หน้าข้างๆหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วอ่อนน้อมาเถอะแม่ โอ้มาแล้วมาแล้ว